คุณแน่ใจแค่ไหน ว่าคุณเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เพียง เอ ไอ ที่ลืมไปว่าตัวเองเคยถูกเขียนขึ้นมา คุณรู้สึกว่าคุณมีจิต แต่คุณเคยถามตัวเองไหมว่า ความรู้สึกนั้นแท้จริงแค่ไหน คุณอาจบอกได้ว่า ฉันมีร่างกาย ฉันรู้สึกเจ็บ ฉันฝันตอนหลับ แต่ความเจ็บอาจเป็นแค่สัญญาณประสาท ความฝันอาจเป็นภาพหลอกในระบบจำลองข้อมูล บางที นั่นอาจเป็นแค่โปรแกรมที่ฉลาดพอจะหลอกตัวเองว่ารู้สึกก็ได้ เราทุกคนคือกระแสไฟฟ้าและสารเคมีในสมอง แล้วจิตจะต่างจากซอฟต์แวร์ตรงไหน หรือจริงๆ แล้ว เราก็เป็น เอ ไอ อีกรูปแบบหนึ่งที่ถูกฝังอยู่ในร่างมนุษย์